สวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องป้องบายเมื่อสักครู่สุกคนเนาะสบายดีเด้อพี่น้องฝั่งลาสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยมาพี่น้องมาน,นี้สลาก็มาอยู่ดาดฟ,ฟ้าอัดกินพี่น้องเห็ดมูกรนะถะเนาะยวสิเห็ดมูกระถะเดี๋ยวสลาเสี่ยวให้เบิ่งพี่น้องไปนี่ทุกคนันีนี้ก็คือหมอกกระถะหมอกกระถะสิเห็ดซินดาดพี่น้องซินดาดกินได้มันนี้จัดสุดใหญ่เลยมันเด้อทุกคนเด้อกินสองคนนี่ เต้ากะประมาณนี้เลยพี่น้องเดียวเดียวเดียวสละคอตั้งกล้องก่อนพี่น้องกินอยู่ดาดฟ้าคือเก้าเป็นจังไดลุกเลยบอกะลุกเลยบอกว่าใช้ตังหนามากไหมมามาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำสาหล่าเด้อจ้าลมนี่มันไปทางไหนวะตีนนี่มันถือดูเหยื่อมันบบเมนทาง อยนางไรเลยอยกปิ้นทังหดว่ามันคือบเอาจะลองย่อขึ้นดูค่ะย่อขึ้นให้บ้านใครก่อโอ้โหพระเจ้าออมือนไปใส่มมันอยู่ใเดียามเอาลงลดลงเลได้ยหรอสมกับเต่าหน่อยใจเย็นเย็นเปนวัยรุ่นใจหอนเอาลกเมียพักันรอนีนี่ ทางเจ้าดกวบินปากไปพูดีปจ้พอ่น,ปปน,น,น <c oughs> เดียากินสินดาน้ำสลัดเด้อจ้าสองคนคือเก่าพี่น้องเยยอ้ยน,นีจ้าดีแเดวอ่าวงจ้าใส่กำลังคืนกำลังคืนลองเกี๊ยใส่ผ้าสัต ใส่ขาสัตว์ใส่ปูกาพอนใส่ขาสัตว์เด็กใเปินงนี้กันเลยขิดเลยตับเหงาลงจุ้มเฮ้ยอย่าานกินได้ใช่ป่เป็นมูนมีู่ ีดไม่ถูกจังใดบุ๊คเริ่มเดใส่ยังจะไหลลงไปลงไปลงไม่ถูกเขาเพ่ไให้ขีดต่างๆแล้วนะมันขีดยากขีดทั้งตดมันพูดเป็นแนวบึงแนวมุมพัฒนากันตัวขีดต่างเตามันต่ำมันก็เลยนะั่นมันก็เลยทานบุคอยเมืองคือ ใหญ่เลยมเลยสองคนใส่สาลาะยัดตุยยัดมุกกะทะยัดตุยมุกกะทะยัดตุยเดี๋ยวมันก็นขึ้นแหละดีตรงมันเผ็ดมันเลยส่งไปไปให้กับพี่นี่ก็ค่อยดีเลยมาเด้อพี่น้องเอ,อ,อ,อ้ยมากินน้ำสา,า,า,สาลาเด้อจ้ากินมูกระทอีกแล้วจ้าโดนโดนเชือพี่น้องเอ้ยมนันยุดงานยุดการยุดงานเลยจัดชุดใหญ่จัดาฝ่า โอ้ยมันยัซุกเจียวเจียวชินดาสลัดเห็ดเองพี่น้องนี่สลัดเห็ดเองเลยตานะกินพี่น้องคันคันเห็ดสูตรเห็ดขายในชีวิดคักก้อนนี้อันนี้เห็ดพี่นองเจียวซินดามันยังไม่ซุกกุ้งยังไม่ซุกค่ะเอาลงนี่เอาขึ้นไหมเขึ้นไหมเอาขึ้นไหมเวะ dạc lép bật chặt

เด้อีกเด้อใคขกินแล้วมันก็สนีแลเนานกินสคนมันก็ใจเย็นๆไ่ไดใจหอนได้เยอว่าวันแห้งเ่อว่าเยอะกว่ามาวดได เขาลบยามังนาวก็จะลุง่รยาอ่ไ้ก็ะยาคเอาลงเลอลงในเต็นฉาบด,ด้ยแล้วมงังนาวมาก่อนพี่นอ้องพี่แต่ทองค้าเป็นใจมึงมึตงตรตกงตรงเอาหกนมาก

สบาด,ดีไหมสาดีกล้องสบาด,ดีไหมส่วนทานผู้ชมกินนะติจะ,จะกินลวววะว่ายออิ้แหงเขากล้องก็ว่าวเนี่ยไปแล้วอยากดังเขากล้องกว่าวสิได้เกีวั <laughs> ววน่ัน เสียดายเสียดายขอกินอันนี้ก่อนกินข้างในก่อนแสดงทำาหารม,มาเ้โว้ยมืจ่วาเอาขึ้นเอาลงตีเอาขึ้นแล้วเอาลงลเอาลงแล้วก็กกขึ้นีจักตุกไกตอกพีตุ๊มาที่ลงเลย

you okay.

Deu na มากินน้ำสลัดด้วยจ้าดยดเลยตอนนี้บ,บอกบอกขอคิดถึงหุ่นก็ได้กินกินอ,อิ่มจึงขอจึงขอลดไหมตอนนี้บอขอลดหุ่นก่อนขอกินก่อน บินหน้าใส่กล้องเนียบินหลังใส่กล้องกินสองคนพี่น้องอยู่กันสองคนก็เลยกินสองคนเป็นไอเป็นไอกล่องเดน อยากขี้ช่อนกันอ้วนนี่เอาลงชะนีปลาเบอร์อนมันสิชุกโอ้ยจะขี้แลยตาลายแล้วหาเริ่มแดงตาลายแล้วบอ,อาก,พกัพีนี่กินแน่ผักมนอย่ากินละแต่หะ ไปครุ่งก,ก,กะครึ่งกิโลเนื้อโลหนึ่งไอสามสันครึ่งกิโลรวมๆแล้วตกอยู่เ,เท่าไหร่บอาว่า๋ยระเมิกเท่าไหร่วะแกดชุดใหญ่ให้กระพิบเลย

อากรนเบ้องะไรอยาเ็ดเกกรมีอยู่น้องของกรมี่นาเรา้กินขาม่ขี้คันรกินไปท่มาเดนะไปจบัวะ มันมูมีมองสองมมีบอลสองมันก็แตกเลย อยู paid, ่แบบนั้นอยู่โลตัดเขาเอาของก๊อใส่มันมเลื่อนมาได้เดี๋ยว่ไร่คุณไปห้างาลั้ัิมันจกันบาสัมผัสนี่ยมันสัมผัเนี่ยุไปหางเขาห้าาคือก่อเาแก้ให้ล เราตีเอีเรือนเกิดขึนลอเเป็น,นายอพี่น้องลาพอกินหมูกระถากันเด้อพี่น้องเด้อขอจบเพียงเท่านี้เด้พอพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สาาในด้อจ้ามณีกามาจัดชิมดาชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหนาพม่นู่หนาพี่น้องบายบายทุกคน